ถ้าพูดถึงนักลงทุนญี่ปุ่นนี่สร้าง Impact ต่อนอกจากอมตะนครแล้วถึงประเทศไทยเลยเนาะ
อ่าครับ
เพราะว่าเราพูดถึงนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยมันพูดถึงคุณภาพ ความญี่ปุ่น แล้วก็พอมาถึงลงทุนในอมตะแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้ไปกับเขานะครับว่าระบบการบริหารจัดการของญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างเป๊ะนะครับมาเทียบกับการทำงานของคนไทยเนี่ยเรายังเป็นแบบไม่ได้มีระบบมากปล่อยให้คิดเองหรืออะไรอย่างนั้น ฉะนั้นผลของงานมันอาจจะออกมาแตกต่าง สิ่งเหล่านี้เราได้เรียนรู้จากบริษัทญี่ปุ่นเยอะ จากประสบการณ์ของทางอมตะ Facility ที่ได้ติดต่อกับลูกค้าโดยตรงนะครับ เราต้องปรับตัวมาก เพราะว่าเวลาทาง ผู้บริหารญี่ปุ่นหรือโรงงานญี่ปุ่นต้องการข้อมูลอะไรเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคือ 1 2 3 ไม่ใช่จะอาจจะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามี Impact สูงที่เราจะเอามันปรับปรุงในงานของเราเอง คืออย่างแรกเลยด้วยความมีมาตรฐานสูงของญี่ปุ่นเนี่ยแล้วการบริหารจัดการภายในเนี่ย แล้วเราก็มีโอกาสเข้าไปดูในโรงงานด้วยนะครับ พนักงานเนี่ยเอาเป็นว่า โรงงานญี่ปุ่นเนี่ยพนักงานเขาสามารถสร้างคนไทยได้เป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งอีกแนวหนึ่งที่ไม่เหมือนกับคนไทยทั่วไปนะครับ กลายเป็นว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีพฤติกรรมในการทำงานที่ดีขึ้น รักษาเรื่องทั้งสิ่งแวดล้อมเรื่อง safety เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และมีระเบียบวินัยเนี่ยเห็นได้ชัด ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นเราได้ มีประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีต่อประเทศด้วย แล้วก็นอกจากนี้ที่เห็นหลายโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้แค่สนใจในเรื่องการทำงานในบริษัทเขาอย่างเดียวเขายังมีการเอื้อเฟื้อไปสู่สังคมรอบข้าง เช่นหลายโรงงานทำโรงเรียน safety school อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถือว่ามันเป็นอานิสงส์ต่ออมตะและต่อสังคมโดยรวมครับ ไอ้วัตถุประสงค์ของสมาคมนี้ก็คือเป็นสมาคมที่อยากจะให้ข้อมูลนะครับกับพนักงานฝ่ายบุคคลของโรงงานต่างๆ เพราะกฎระเบียบต่างๆเนี่ยของฝ่ายราชการเมืองไทยเนี่ยก็ออกมาใหม่ๆเยอะ แล้วก็อยากจะช่วยพวกน้องๆ HR รุ่นใหม่ ซึ่งเข้ามาทำงานแล้วก็ ไม่ได้รู้จักกฎระเบียบใหม่ๆหรือที่ปรับปรุงใหม่รวมถึงการทำงานในเมืองไทยนะครับมันสำคัญที่การ know who ด้วย นะครับการมาอยู่ร่วมกันเนี่ยการที่คุณได้รู้จักกัน มันถ้ามีคำถามอะไรจะแก้ปัญหาอะไรอาจจะถามเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ในอมตะเนี่ยมีโรงงานญี่ปุ่นอยู่เกิน 60% นะครับฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลต่อการที่จะให้ความรู้ตรงนี้มันก็เผื่อแผ่ไปถึงโรงงานญี่ปุ่นโดยรวมแล้วก็ น้องๆที่ทำงานอยู่ในโรงงานญี่ปุ่นก็เอาความรู้ต่างๆนั้นมาแชร์กับ หน่วยอื่นๆด้วยก็จะเป็นประโยชน์นะครับ จริงๆอยากเห็นเรื่องการปรับตัวเข้าด้วยกันนะครับเพราะสองวัฒนธรรมเนี่ย คือถ้าต่างคนต่างยังไม่ได้เรียนรู้กันเลยเนี่ยกว่าจะจูนเวลาเนี่ย มันก็จะใช้เวลาพอสมควรถ้าเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้ก่อนถึง background ของแต่ละฝั่งเช่น ทางผู้บริหารญี่ปุ่นที่จะมาเมืองไทยใหม่อาจจะต้องมีการเรียนรู้ก่อนว่าการทำงานกับคนไทยเป็นยังไงคนไทยนิสัยใจคอเป็นยังไง เราเป็นพวกที่ยิ้มไว้ก่อน yes no ยังไม่รู้นะครับถามอะไรเราก็ yes ไปแล้วแต่รู้จริงไม่จริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานคนไทย ในขณะที่คนไทยเราทำงานเนี่ย หรือว่าในขณะที่เราเจอคนญี่ปุ่นผู้บริหารใหม่ๆเราก็จะเกรงใจไว้ก่อนจนเราก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความเห็นถ้าคนไทยได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานไว้บ้างเนี่ยเราคิดว่าในช่วงเวลาการปรับตัวเข้าหากันเนี่ยมันจะสั้นลงแล้วเราก็จะได้ประสิทธิภาพของการทำงานที่ดีขึ้นครับ
เรามีความเชื่อนะครับว่าจริงๆเนี่ยคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะทำงานได้กลมกลืนกันมากกว่านี้เพียงแต่ว่าเรายังขาด ข้อมูลความรู้หรือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้นซึ่งผมคิดว่าถ้าคนญี่ปุ่นและคนไทยได้มีการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆวัฒนธรรมค่านิยมที่แตกต่างกัน ผมเชื่อมั่นว่าคนไทยและคนญี่ปุ่นจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างกลมเกลียวอย่างแน่นอนครับผม